ยุติแย่งตำแหน่งประธานสภากันจริงหรือเปล่าเพราะรายงานล่าสุดนะครับบอกว่ายุติแล้วเพื่อไทยยอมถอยให้ประธานสภาก้าวไกลบนเงื่อนไขไม่แยกตัวทิ้งกันหากพิธาฝ่าด่านสวไม่ได้เพื่อไทยจะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลเองเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดช กำเนิดสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับก็ต้องบอกว่าข่าวนี้ 29 มิถุนายน 66 นะผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานมาช่วงกลางดึกเลยนะครับว่าแหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเปิดเผยว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลได้ข้อยุติแล้วนะครับโดยพรรคก้าวไกลจะได้นั่งตำแหน่งประธานสภาครับส่วนพรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภา2ตำแหน่งบนเงื่อนไขว่าทั้ง8พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมจะชูนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ถ้านายพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคก้าวไกลจะอยู่ช่วยพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลไม่แยกตัวออกไปไหนนะครับซึ่งแนวทางนี้เมื่อสสรับทราบก็มีบางส่วนยอมรับว่าขัดความรู้สึกบ้างแต่เมื่อได้รับฟังการชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคก้าวไกลจะยืนข้างพรรคเพื่อไทยไม่แยกตัวไปไหนกรณีที่เพื่อไทยเป็นแกนนำทำให้สสรับฟังเหตุผลดังกล่าวนะครับและในประเด็นประธานสภาทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยังได้มีความเห็นร่วมกันว่าจะไม่ให้สมาชิกของทั้งสองพรรคออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวเพราะเกรงว่าจะกระทบต่อการหารือแกนนำ8พรรคร่วมวันที่2กรกฎาคมนี้โอ้โหคงต้องมีการติดตามอย่างเข้มข้นเลยนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทย PBS กฎหมายเลข3และสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย PBS รวมถึงนะฮะสถานีประชาชนไทย PBS 14:05 น.จนถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับเราจะเตือนภัยทุกรูปแบบเป็นรายการที่ช่วยเหลือสังคมนะครับติดตามกันได้ครับ